ครับเอาครับผมบัดนี้สวัสดีครับผมนะครับสวัสดี ทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับมื้อนี้พอครับผมครับ บาจอนเดียวบนอีกแล้วครับ ก็ มื้อนี้บาจอนเดียวบน บ่มีหยังไรครับจะพาพี่พาน้อง มาเว้าสู่กันฟัง นะครับเอาแบบกันเองง่ายๆครับเว้าสู่กันฟังว่ามันเป็นแนวใดเนาะนะครับก็คือในหัวข้อเรื่องของมื้อนี้นะครับบาจอนเดียวบน จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ ความแตกต่างของชุดเพลาหน้านะครับเสื้อเพลาหน้า หรือเอิ่นกันง่ายๆคือคานหน้านะครับ เปรียบเทียบนะการ ความเหมาะสม ระหว่างคานหน้า กับงานนะครับที่ลูกค้าจะต้องเอาไปใส่งานเกษตรกรที่จะต้องเอาไปใส่งานครับเบื้องต้นขออนุญาตแนะนำครับจอห์นเดียร์นะครับคันแรกที่บาสจอห์นเดียร์บนจอดไว้จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เบิ่งไกลๆก่อน จะอยู่ด้านซ้ายมือครับเป็นตัวน้อยครับ จอห์นเดียร์ 3036E นะครับผม ถัดมาจะเป็นจอห์นเดียร์ 5050D นะครับอีกถัดมาด้านซ้ายมือก็ด้านขวามือนะครับจะเป็น 5090E นะครับผมซึ่ง แต่ละรุ่นนะครับจะมีข้อแตกต่าง กันตรงไหนแน่นะครับเดี๋ยวบาจอห์นเดียร์บนจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับไปครับไปเบิ่งรุ่นแรกก่อนเลย นะครับ <coughs> เอาครับ ตัวนี้เป็นคันแรกครับ คันแรกเป็น จอห์นเดียร์ 3036E ครับคานหน้านะครับจะเป็นคานระบบปิดนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างคานระบบปิดกับคานระบบเปิด นะครับ คานระบบปิดนะครับจะเป็นคานที่กันน้ำเข้ากันน้ำออกนะครับผม กันน้ำเข้ากันน้ำออกหมายถึงว่าหยัง หมายถึงว่าบ่ให้น้ำจากข้างนอกบ่ให้สิ่งสกปรกจากด้านนอก บ่จะเป็นโคลนหรือว่าสิ่งสกปรก ขี้ยักใหญ่หยังก็ตามที่นะครับเศษยงเศษหญ้าบ่ให้เข้าไปในชุดเพลา นะครับ บ่ให้เข้าไปในชุดเพลา ที่นี่การน้ำออกก็จะกันพวก น้ำมันที่อยู่ข้างในออกมานะครับแต่ในขณะเดียวกัน มันก็จะมีอากาศ ที่เกิดขึ้นมา เพราะว่า ข้างในมันจะเป็นชุดเฟืองนะครับมันจะหมุนมันจะก่อเกิดสุญญากาศข้างในนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การดูแลรักษาการเมทนานเบื้องต้นคือเราต้องปล่อยอากาศออกนะครับผมนะครับ ที่นี่ ความเหมาะสมของการใช้งานนะครับ เน้นเลยนะครับหนึ่ง นะครับคานในรูปแบบลักษณะนี้จะเป็นคานที่ต้องใส่กับงานหนัก อย่างเช่นดันดินนะครับผม ดันดินหรือว่า บ่ว่าจะเป็นงานดันดิน นะครับหรือนะครับอัดแปลวไฮ่แปลวนาแปลวน้ำจังซี่นะครับก็สามารถเฮ็ดได้คือกันนะครับสังเกตเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนสมัยแต่ก่อนนะครับจอห์นเดียร์ 3036E จะมี เขาเอิ้นโตคานหน้าน้อย นะครับกับโตคานหน้าใหญ่นะครับ ซึ่งคานหน้าน้อยจะเป็นลักษณะแบบ ทรงกลม นะครับ ก็จะชุดดุมล้อก็จะน้อยกว่าตัวนี้ นะครับที่นี่ นะครับณปัจจุบันนะครับจอห์นเดียร์ก็เลย ของจอห์นเดียร์ 3036E ก็เลยเอาตัว คานหน้าใหญ่นะครับเป็นลักษณะทรงเหลี่ยมนะครับดุมล้อใหญ่กว่าเก่า นะครับเอามาใส่เพื่อนะครับเพื่อที่จะให้เกิด ความเหมาะสมแล้วก็ รองรับการทำงานนะครับที่ หนักขึ้น นะครับและต้องใส่ความทนทานนะครับจะมีความแข็งแรงความทนทานที่หลายขึ้น นะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดบังคับเลี้ยวก็จะเป็นของ เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับผม จะเฮ็ดให้พวงมาลัยเบา นะครับเบาแห้งนะครับ ประมาณนี้ <coughs> นะครับที่นี่นะครับ ในคานในระบบชุดเพลาว่าจะเป็นเสื้อเพลาหรือว่าคานหน้าคานหยังก็ตามที่นะครับ มันจะมีน้ำมันนะครับ น้ำมันของแต่ละรุ่น ที่ต้องใส่เนาะนะครับหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะมันต้องใส่น้ำมัน จักลิตร นะครับหลายๆคนถามบาจอนเออุบลมากนะครับบาจอนเออุบลก็เลย ถือโอกาสเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับเล่าสู่กันฟังซะ นะครับประมาณนี้ นะครับผม <coughs> ก็นะครับคานหน้าตัวนี้จะเป็นคานของDANAนะครับผม เป็นคานของDANAสมัยแต่ก่อนจะเป็นของคาราโลเนาะรุ่นใหญ่ๆขึ้นไป นะครับยี่นี่จะเป็นของDANAนะครับผม เริ่มต้นจากตัวคานหน้าเล็กคานหน้าเล็กที่เป็นกลมๆเหมือนที่บ้านจันดีบนได้แจ้งไปเมืองหันนะครับจะใส่น้ำมัน คานหน้านี่นะครับจะใส่จำนวนอยู่ จะใส่ความจุอยู่ทั้งหมด 3.8 ลิตรนะครับผม 3.8 ลิตรในการถ่ายตัวเก่าออกแล้วก็เติมของใหม่นะครับจะใส่ในเรท 3.8 ลิตรประมาณนี้นะครับผม ส่วนคานหน้าใหญ่นะครับ ตัวของDANA MFWD นะครับผม ก็จะใส่ความจุอยู่ 4.5 ลิตร นะครับก็จะไล่ขึ้นเป็นหยังคือบอกว่าไล่ขึ้นเพราะว่ามันก็ใหญ่ขึ้นเนาะนะครับปริมาตรมันหลายขึ้นดุมล้อใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งชุดดุมล้อตัวนี้นะครับจะเป็นพาดนะครับอะไรหรือว่าพาดบางตัวจะใส่รุ่นเดียวกันกับ ของ จอห์นเดียร์ 5050D นะครับผม เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ วันนี้ข้อมูลนะครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม กะ ถัดจากรุ่นนี้ครับไปเบิ่ง จอห์นเดียร์ 5050D นะครับผม วันนี้คลิปมันก็อยากสิยาวแน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน บาจอนเดียร์อุบลเว้าหลายแน่จังหน่อย นะครับก็อยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนี่แหละ <laughs> นะครับผมเพื่อที่จะชี้แจงแถลงไข เพิ่นแล้วนะครับอ่ะนะครับ ที่นี่ ตัวนี้นะครับผมถัดมาจากรุ่นเมื่อกี้จะเป็นตัวจอห์นเดียร์ 5050D นะครับสังเกตเบิ่งว่าขนาดความกว้างของจอห์นเดียร์ 5050D จะกว้างกว่าของ 3036E นะครับผม ประมาณนี้ลักษณะพาดคล้ายๆกันนะครับชุดนมหล่อตัวเดียวกันเลยแทบจะตัวเดียวกันเลยนะครับกับ 3036E นะครับความแข็งแรงความทนทานเป็นธรรมดาครับ หลายแน่นอนนะครับ ใช้งานได้โดนนะครับ คือมาออกจอห์นเดียร์กับบ่ผิดหวังครับผมบาจอห์นเดียร์อุบลบอกได้ซ้ำนี้นะครับผม บอกไปตามตรงนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น นะครับ ตัวนี้อะไรล่ะ กล่อง ตัวนี้ก็จะเป็นจุดนะครับจุด เติมน้ำมันนะครับจุดเติมน้ำมันที่นี่นะครับใต้ท้องนะครับจุดตรงนี้นะครับรุ่นเงินก่อนจะบ่มีนะครับ รุ่นเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่มามันจะมีตัวนี้ครับเป็นมุดนะครับเพื่อที่จะ ระบายอากาศ จะซอยในเรื่องของการระบายอากาศนะครับ ผู้ลางคนนะครับ หรือนะครับ รถที่ประกอบใบมีดแล้วจะสังเกตได้ยากแห้ง บาดจอนเดียวบนมือนี้ก็เลยถือโอกาสเอารถที่บ่ทันได้ประกอบใบมีดมาเบิ่งมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเพื่อความชัดเจน นะครับบอกตามซื่อเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ามันกว้างมันใหญ่อีหลี สุดยอดครับ ประมาณนี้นะครับ ที่นี่สำหรับ ชุดคานหน้านอนะครับตัวนี้เป็นคานของDANAนะครับผม เป็นคานของDANAความจุของน้ำมันนะครับจากเดิมนะครับ จากเดิมที่บ้านจอห์นเดียร์อุบลได้แจ้งไว้ว่าของรุ่น36นะครับ 3036E คานหน้าในลักษณะแบบเหลี่ยมแบบนี้จะใส่ความจุอยู่ 4.5 ลิตรนะครับผมแต่ที่นี่ตัวนี้จะมีความจุอยู่ทั้งหมด 5.9 ลิตรนะครับหรือ 6 ลิตร 5.9 ถึง 6 ลิตรนี่ครับประมาณนี้ 5.9 ถึง 6 ลิตรนะครับผมน้ำมันคานหน้านะครับ บ่แม่นว่าบ่เติมก็ได้ก็บ่แม่นนะครับก็ต้องคือมันก็ต้องมีการ ถ่ายในสิ่งสกปรกออกจาก คานหน้าแล้วก็เติมเอาของใหม่ออกไปนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างของเหลวมันก็ต้องมีอายุการใช้งานเช่นกันนะครับผม ประมาณนี้ สวยงามดีครับ นะครับที่นี่นะครับเป็นคานจอห์นเดียร์ 5050D เนี่ยคานตัวนี้จะเป็นคานข้อมาหรือหลายๆคนเรียกว่าเป็นคานระบบปิด นะครับ เรียกว่าเป็นคานระบบปิด ซึ่ง นะครับ ซึ่งตัวนี้ ก็บอกได้ตามตรงว่ากันน้ำเข้ากันน้ำออกเช่นกัน สามารถลงน้ำลงตมได้นะครับ ปั้นหน้าแห้งปั้นหน้าน้ำได้เบิดครับ ปั้นหน้าแห้งปั้นหน้าน้ำได้เบิดหลายๆคนบอกว่าตรงมันใหญ่น้ำหนักมันหลายย่านลมนะครับบาจอนเดียวบนบอกได้เลยครับว่า ขั้นรถเกี่ยวลงได้ รถไถรถจอห์นเดียร์ก็ลงได้เหมือนกันครับ ประมาณนี้ นะครับผม ถ้ารถเกี่ยว เขาลงได้จอห์นเดียร์ 5050D ก็ลงปั้นหน้าได้คือกันนะครับบ่ใส่ปัญหาครับประมาณนี้นะครับ โอ้สวยงามสวยงามนะครับผมอ่ะที่นี่นะครับ มาเบิ่งคานอีกแบบหนึ่งก็เอิ้น คานตรงนะครับ เอิ้นคานตรง หรือหลายๆคนบอกว่าเป็นชุดเพลาแบบเปิด กับบ่ผิดนะครับเหมือนบาจอนเดียววนได้บอกให้สู่พี่สู่น้องเลยว่ามันจะเป็นคานระบบเปิดเด้อนะครับ หลายๆFC หรือว่าหลายๆท่านนะครับทักไลน์เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามว่า คานระบบเปิดนี่มันลงน้ำลงตมไหนบ่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้บาจอนเดียวบนจะพาชี้แจงแถลงไขเลยนะครับ ก็คือ นะครับชุดคานระบบเปิดเนี่ยนะครับจะมีตั้งแต่รุ่น 505E 5065E 5075E 5076E 5082E 5090E ตลอดจนรุ่นที่ใหญ่ไปเลยจังซี่นะครับ เป็นหยังคือบอกว่าต้องเป็นรุ่นคานระบบเปิดเพราะคานระบบเปิดเนี่ยนะครับจะเป็นคานที่เหมาะกับ งาน บุกเบิก นะครับ งานดันงานส้น งานไฮ นะครับงานที่บ่ได้เหมาะกับการลงน้ำลงตมลง โคลนนะครับ งานที่บ่ได้เหมาะกับการลงน้ำลงตมลงโคลน ประมาณนี้ นะครับผม นะครับถามมาหลายๆคนเอาไปลงน้ำลงโคลนได้บ่ นี่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้เนาะ นะครับนี่ ถ้าเกิดถ้าเอาไปลงน้ำลงโคลนนะครับ มันก็จะมีนี่พวกเศษสกปรกหรือว่าขี้ดินขี้ดอนนะครับจะเข้าไปอยู่ข้างใน นะครับซึ่งมันจะเอาเข้าไปนะครับ อุดหรือว่าไปคัดต่อระบบการทำงานนะครับในชุดหัวกระบะชุดข้างในจุดนี้นะครับ แรกๆมันก็บ่เป็นหยังดอกครับแต่ว่าโดนๆไปก็อาจจะมีอาการจังซี่นะครับซึ่งบ้านจอนเดียวบนก็แนะนำหลายๆท่านอยู่ว่า อาจจะบ่เหมาะเด้อครับไว้ลงน้ำลงตมนะครับผม เลือกรถเลือกพยายามเลือกรถที่ใส่กับงานนะครับตัวใหญ่ซื่อก็เอาไปลงน้ำลงตมอย่างเดียวก็บ่ได้เนาะนะครับผม โดยว่า เฮาก็เป็นทีมงานรักรถเหมือนกันนะครับบ่ว่าจะรถหยังก็มาคือเก่าหั่นล่ะก็ดูแลกันเหมือนเดิมนะครับ ที่นี่ถามมาลงน้ำลงตมแล้วหลายๆท่านถามว่าเอ้า ที่สั่นมันก็ล้างบ่ได้ที่สั่น มันก็บ่แม่นนะครับผมเฮาก็สามารถฉีดน้ำได้เหมือนกันฉีดน้ำเข้าไปเลย นะครับฉีดน้ำล้างพวกนี้ได้คือกันเครื่องอัดฉีดแรงดอกแรงดันพวกนี้นะครับสามารถที่จะฉีดล้างได้บ่มีปัญหาครับทำความสะอาดการฉีดน้ำ สามารถเฮ็ดได้คือกันแต่ ความหมายของบาจอนเดียวคือ ดินที่หรือว่าโคลนนะครับที่เราไปใส่งาน ไปลงน้ำลงตมไปลุยน้ำลุยตมมันก็บ่ค่อยเหมาะปานใดเนาะนะครับพยายามใส่งานกับให้มันถือกับ รถเรา นะครับหรือ ความเหมาะสม ตามตรงนะครับความเหมาะสมนะครับประมาณนี้ คานก็จะเป็นคานหน้าของDANAเหมือนกัน นะครับเป็นคานของDANAเหมือนกัน นะครับที่นี่น้ำมันคานของDANAถ้าเป็นคานตรง ครับเป็นคานตรงเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันของ นะครับการใส่น้ำมันระหว่าง นะครับระหว่างเสื้อเพลาเสื้อกลาง หรือว่าดุมล้อจังซี่นะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นจุด ถ่าย นะครับ จุดเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน นะครับประมาณนี้ นะครับบาดนี้ท่านถามมานะครับ ชุดเพลาหน้าจะใส่น้ำมันจักลิตร จะใส่น้ำมันจักลิตรเนาะบาดนี้ นะครับผม ไปเบิ่งน้ำกันครับอันนี้ นะครับ นะครับ ชุด เพลาหน้านะครับผม ชุดเพลาตรงกลางเนี่ยก็เอิ่นนะครับบาจนเดียวเว้าจังไดดีล่ะจังสีเว้ากันง่ายๆเนาะ นะครับ ชุดน้ำมันเพลาหน้านะครับ MFWD นะครับผมหมายถึงว่าตรงไหนหมายถึงว่าจากโซนนี้นี่ครับจากโซนนี้ นี่ ปึ๊บ นะครับยาวไปหอดพี่ ยาวไปเลย นี่ครับ นี่คือชุดข้างหน้า นะครับนี่คือชุดข้างหน้านะครับจะใส่น้ำมันอยู่ทั้งหมด เดี๋ยวเลย ครับ จะใส่น้ำมันอยู่ทั้งหมด6 ลิตร นะครับ6 ลิตร น้ำมันข้างหน้าใส่อยู่ทั้งหมด6 ลิตรนะครับ ประมาณนี้ก็จะมีมุด อะไรพี่ มุดอยู่ข้างใน โอ้ยอยู่ตรงกลางเห็นบ่นะครับเป็นมุดระบายอากาศเช่นกันนะครับผม นะครับประมาณนี้ ที่นี่นะครับ หลังจากที่ แจ้งไปแล้วว่ามี น้ำมันคานหน้าต้องใส่6 ลิตรแต่ตัวคานตรงมันจะมี ดุมล้อ ด้านข้างนะครับ ซึ่งจะเป็น นี่ตัวนี้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะมีน้ำมันเท่ากัน เบิ่งไกลๆนะครับชุดนี้ก็จะมีน้ำมันเท่ากันนะครับซึ่งนะครับ ในชุดนี้ นะครับ เวลาเราเติมเนาะเวลาเราเติมนะครับเวลาเราเติมชุดนี้นะ คลายทายของเก่าออกนะครับแล้วเอาของใหม่ใส่เนี่ยจะใส่น้ำมันอยู่ทั้งหมดอยู่ 0.8 ลิตรนะครับผมนี่ก็จะมีมาร์กบอกเห็นบ่นะครับ ประมาณนี้เลยเอาใส่ซ้ำนี้ละนี่ ขีดนี่นะครับใส่ซ้ำนี้ ตึ๊บมานี่นะครับ ใส่น้ำมันอยู่ทั้งหมด 0.8 ลิตรต่อข้างเด้อครับเด้อข้างละ 0.8 ลิตรนะครับ มาเบิ่งฝั่งนี้คือกัน นี่ก็คือกันครับนี่มี mark อยู่นี่ ใช่ละ กล่องผม จะมี mark อยู่นี่ครับนี่ ใส่น้ำมันอยู่ 0.8 ลิตรเช่นกันนะครับ แต่ว่าบัดนี้คานระบบปิดจะบ่มีเด้นะครับคานระบบปิดนี่จะเป็นชุดนี้เลย นี่ครับนี่คานระบบปิดนะครับเป็นชุดนี้นะครับมันจะบ่มีเหมือนคานระบบเปิดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ การเลือกใส่ให้เหมาะกับงานเนาะนะครับผม หากเกิดว่าเราจะเอางานที่ เน้นงานอเนกประสงค์ ดันดิน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาในแนวผสมผสานเกษตรผสมผสานนะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลือกเป็นรุ่นนี้เลยครับจอห์นเดียร์ 5050D นะครับผม จะได้ทั้งงานไร่งานนานะครับผมกรณีลูกค้าเฮ็ดที่ไร่ที่นา50-60 ไร่เอารุ่นนี้ไปใส่รถครับ นะครับเฮ็ดไร่มันสำปะหลังเฮ็ด ไร่อ้อย40 ไร่เฮ็ดนาข้าว20 ไร่เอารุ่นนี้แหละครับไปเฮ็ดไปใส่นะครับ ประมาณนี้หากเกิดเฮ็ดนาอย่างเดียวนะครับเฮ็ดนาอย่างเดียวจอห์นเดียร์ 3036E นี่เหมาะสมที่สุดครับประหยัดน้ำมันคล่องโตนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้แต่ สมมติว่าหากเกิดว่าจะใส่เป็นงานดันดิน ครับงานไร่อ้อยอย่างเดียวไร่มันสำปะหลังอย่างเดียวบ่ได้เฮ็ดนาข้าว งานที่บ่ได้ลงน้ำลงตมเอาตัวนี้ไปเลยครับ ตั้งแต่รุ่นนะครับ 5055E นะครับจนฮอด 5090E นะครับประมาณนี้ นะครับผมประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับดาวเริ่มต้น 15% ทุกรุ่นนะครับผม36แรงนะครับใส่เงินรับรถอยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ ดาวโดยบ่ต้องใส่คนค้ำก็คือลูกค้าใส่เงินรับรถอยู่ที่ 190,000ถ้วนนะครับ สำหรับรุ่น 5050D ครับดาวเริ่มต้น 15% ครับ นะครับก็ลูกค้าใส่เงินรับรถอยู่ที่ 110,000 นะครับผม ส่วน 35% บ่ต้องใส่คนค้ำก็ลูกค้าใส่เงินรับรถอยู่ประมาณ 270,000 นะครับอุปกรณ์3อย่างเลยนะครับทั้ง2ตัวนี้ นะครับผมส่วน ใส่ใหญ่ๆนั่นคือติดต่อเข้ามาสอบถามบาจอเนียบนได้นะครับ 098 108 1121 ยินดีรับเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อเพื่อที่จะนะครับ ได้โปรโมชั่นดีๆโทรเข้ามานะครับ จะเป็นกลางคืนกลางค่ำกลางคืนนะครับตอนใดก็คือบาจอเนียบนยินดีให้คำปรึกษาพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับผมเอาง่ายๆว่าเป็นแบบกันเองนะครับเอาแบบกันเองนะครับเพราะฉะนั้นซื้อบ่ว่ากัน นะครับโทรเข้ามาปรึกษาก่อนมีแผนจะซื้อปีหน้าปรึกษากันไว้ปีนี้บ่ผิดนะครับจำเบอร์ไว้เลยครับบันทึกเบอร์แม่มเบอร์ไว้โหลดนะครับ บาจาเนียวบนนะครับ 0981081121 นะครับยินดีรับเทิร์นทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับให้ราคาสูง นะครับผม โอ้ ครับกับคลิปนี้บาจาเนียวบนเว้าหลายครับ กับขออนุญาตด้วยครับผมกับเว้า โดนแน่ นะครับกับสำหรับข้อมูลที่ให้ไปนะครับเป็นการเล่าเว้าสู่กันฟังเนาะหากเกิดมีข้อมูลใดที่ตรงหรือบ่ตรงกับจังใดกับบาจาเนียวบนก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก่อน นะครับอาจจะเป็นหรืออาจจะบ่แม่นในสิ่งที่บาสจอห์นเดียร์อุบลเว้าครับบ่เป็นหยังนะครับก็คือขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมในข้อผิดพลาดบางประการนะครับผม ก็อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็บาสจอห์นเดียร์อุบล นะครับขอนะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอีหยังนั้นเดี๋ยวบาสจอห์นเดียร์อุบลจะโพสต์ในหน้า โปรไฟล์ให้เบิ่งนะครับผมกับ Facebook นะครับบาสอธิวัฒน์นะครับ BSS นะครับ ATIWAT นะครับเมมเข้าไปเลยนะครับผมก็ตามนี้เนาะครับเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ครับบาสจอห์นเดียร์อุบลนะครับขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ กราบสวัสดีครับผม